สวัสดีค่ะ ชื่อนนทพรเรืองนรงค์นะคะ อายุ 61 ปี บ้านเดิมอยู่จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันก็มาพักอยู่บ้านเลขที่ 280 หมู่ 5 ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาวนะคะ ก็มีความสนใจในเรื่องเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าถ้ามองย้อนไปในวัยเด็ก ตัวเองก็จะมีพื้นฐานเป็นลูกชาวสวนชาวนานะคะ สมัยก่อนพ่อแม่ปลูกพืชปลูกผักหรือปลูกผลไม้ต่างๆเนี่ยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีเลยนะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักในการบำรุงดินหรือบำรุงต้นไม้ ซึ่งไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้มีการใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีเนี่ยเยอะมาก ซึ่งเป็นอันตรายทั้งคนปลูกแล้วก็คนกินนะคะพอดีเกษียณอายุราชการ แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านซำม่วงเนี่ยค่ะ ก็มีความสนใจในเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วแล้วก็ตั้งใจจะปลูกต้นไม้ ปลูกพืช ปลูกผัก แล้วก็สมุนไพรแล้วก็โชคดีได้รับการชักชวนหรือแนะนำจากคุณอ้อย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านซำม่วงนะคะ แล้วก็คุณวี ซึ่งคุณวีเนี่ยก็ทำเกษตรอินทรีย์อยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็ชักชวนให้เข้าร่วมกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ยังไงก็เป็นน้องใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ